สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ทางรายการเราครับ รับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมือถือดินไลน์ 0645166794 ครับวันนี้ตรงกับวันที่ 4 มิถุนายน 2568 ครับ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหลังจากประชุมครม.แล้วนี่นะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องขอความร่วมมือสื่อมวลชน ขอความร่วมมือประชาชนทุกภาคส่วน และข้าราชการที่เกี่ยวข้องข้อพิพาทระหว่างไทยกับ กัมพูชาครับ
ก็เมื่อกี้ก็ได้ประชุมครม.ก็ได้เน้นย้ำนะคะในเรื่องของ การที่มีสถานการณ์ที่ ชายแดนจังหวัดอุบลนะคะก็มีการเน้นย้ำนะคะในเรื่องของการ รวมกันเป็นหนึ่งนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยเรามี เรื่องปัญหาตอนนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะที่ประเทศไทยต้องคนไทยทุกคนต้องรักกันต้องสามัคคีกันนะคะต้องรวมกันให้ได้เราอันนี้ไม่ใช่ประเด็นของการเมืองภายในประเทศที่เราจะต้องแบ่งฝ่ายว่าโอ๊ยฝ่ายรัฐบาลทำงานดีไม่ดีทหารทำงานดีไม่มันเป็นเรื่องที่ว่าเราต้องช่วยกันนะคะแล้วก็จริงๆทุกๆสื่อ ก็ขอความช่วยเหลือด้วยในเรื่องนี้เพราะว่าคนที่มีอิทธิพลทางความคิดนะคะไม่ว่าจะเป็นต่อคนกลุ่มมากหรือคนกลุ่มน้อยก็ตามเนี่ย ต้องสื่อสารเรื่องนี้ว่าถึงเวลาที่เรามีปัญหาระหว่างประเทศเนี่ยคนไทยต้องสามัคคีกันถึงจะมีแรงในการ พูดคุยเจรจานะคะแล้วก็ ต่อสู้ก็ตามเนี่ย มันต้องใช้ความเป็นหนึ่ง ต้องใช้ความสามัคคีนะคะต้องใช้ความรักกันของคนในชาตินะคะเพื่อที่จะสนับสนุนกันรัฐบาลไม่ใช่แปลว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งรัฐบาลฝ่ายค้านประชาชน ก็คือประเทศไทยนั่นแหละ นะคะซึ่งเราทุกคนเนี่ยก็ขอให้ความร่วมมือทางด้านนี้ว่าการคอมเมนต์หรือการปล่อย fake news เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะแล้วก็ถามว่ารัฐบาล เคลื่อนไหวอย่างไรนะคะรัฐบาลทำเรื่องนี้เต็มที่เราต้องรักษาอธิปไตยของเราไว้นะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นอยู่แล้วว่าเราต้องทำแน่นอน ในเรื่องของตัวรัฐบาลเองกับทางทหาร มีการคุยกันตลอดว่าจะ ไปทางไหนอย่างไรนะคะเราก็ต้องมั่นใจว่าเราเป็นประเทศไทยเพลงชาติของเราก็บอกอยู่แล้วนะคะไทยนี่รักสงบนะคะแต่ถึงรบไม่ขาด เราเตรียมพร้อมเพื่อจะรักษาความปลอดภัยของคนไทย ทุกๆคนแน่นอนเพราะจะเห็นว่าเขาบอกว่า มีความสงบสุขยังไงคนตรงนั้นสงบจริงหรือเปล่า จะบอกว่าไม่ต้องสงสัยนะคะเราเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์พร้อมเผื่อถ้ามีการปะทะขึ้นมาเราก็ต้องพร้อมในการรับมือ นะคะเราไม่ใช่ประเทศที่ อ๋อเราสันติวิธีปุ๊บถ้าเกิดอะไรขึ้นที่ผิดคาด ไม่พร้อมไม่ได้ นะคะเราต้องพร้อมที่จะรับมือทุกรูปแบบแต่แน่นอนว่าเราเลือกสันติวิธี แน่นอนเราเลือกสิ่งนี้นะคะเราเลือกว่าเราไม่อยากให้มีการปะทะกันไม่อยากให้มีการเสียเลือดเสียเนื้อไม่ว่าจะของคนในประเทศไหนเลยก็ตามไม่อยากให้มีอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์พร้อมเครื่องมือพร้อมแต่พูดคุยได้ในทุกระดับ ในตอนนี้นะคะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะคะวันนี้เองนะคะท่านรองภูมิธรรมรัฐมนตรีกลาโหมนะคะจะลงไปในพื้นที่นะคะไปดูเหตุการณ์หน้างานว่ายังไงบ้างแล้วก็จะมีการนัดคุย JBC กัน ที่วันที่14นะคะ ก็จะมีคุยกันในรายละเอียดแต่ว่าระหว่างวันช่วงนี้เนี่ยก่อนจะไปถึงวันที่14เนี่ย เราก็ต้องคิดอยู่เสมอว่าคนในชาติของเราเนี่ย ก็ต้องรักกันแล้วก็เข้าใจกันด้วยว่าความร่วมมือต่างๆเนี่ยสำคัญมากๆแต่ในดีเทลรายละเอียดเล็กๆเนี่ยที่คุยกันในทุกระดับเนี่ยเราก็ไม่สามารถมาแถลงเปิดเผยได้ทั้งหมด ทั้งสองฝ่ายค่ะไม่ใช่แค่ของประเทศเรานะคะอันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้เข้าใจสิ่งนี้นะคะแล้วก็อย่ามองเรื่องนี้เป็นการเมืองภาพเล็ก ที่ คนที่ไม่สนับสนุนกันจะต้องต่อสู้กันมันไม่จำเป็นไม่ใช่นาทีนี้นะคะวันนี้คนไทยต้องรวมกัน นะคะเพื่อที่จะปกป้อง พื้นที่ของเราปกป้องคนไทยด้วยกันเองอันนี้คือสิ่งสำคัญค่ะ